สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการมูของผมกันนะครับ ผมเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่อำเภอบางบัวทอง ถนน 340 มุ่งหน้าต่อจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อไปถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว ตรงต่อไปอีกประมาณ 90 กิโลเมตร เราก็จะไปถึงจังหวัดชัยนาท ถึงอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงแยกไฟแดงนะครับ แล้วมุ่งหน้าต่อไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเห็นสะพานใหม่ แยกไฟแดง พอไปถึงแยกไฟแดงสะพานใหม่แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอวัดสิงห์ ตรงไปประมาณ 15 กิโลเมตร เราก็จะเห็นป้ายวัดใหม่วงเดือนอยู่ซ้ายมือนะครับ คราวนี้พอเรามาถึงวัดแล้วให้เราเข้าไปที่วิหารหลวงพ่อพระนอน ก่อนอื่นเราจุดธูปก่อนเลย 9 ดอก เพื่อขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เอาที่เรานึกออกนะครับ ที่เราเคยสร้างกรรมอะไรไว้ ที่เราอยากอโหสิกรรม ขอขมากรรมนะครับ เพื่อจะได้ให้เราเนี่ยได้ล้างกรรมวันนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เรามาที่กุฏิท่านเจ้าอาวาส ให้เรามาอธิษฐานต่อหน้าพระบูชานะครับ ในกุฏิท่าน ให้เราขอขมากรรมอีกครั้ง โดยอธิษฐานขอขมาและให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้เป็นพยานนะครับ หลังจากเราออกมาจากกุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอาบน้ำมนต์ ตอนนี้เราต้องตั้งสติให้มั่นเลยนะครับ เราจะเหมือนคนจมน้ำเลยหายใจไม่ทันนะครับ พยายามภาวนาในใจพุทโธพุทโธ พยายามตั้งสติให้มั่นเลยนะครับ ห้ามวอกแวกเด็ดขาด หลังจากเราอาบน้ำมนต์เสร็จเราก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วกลับมาที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสอีกรอบ ตอนนี้ท่านก็จะให้เราทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะครับ โดยการที่ท่านเอาผ้าขาวมาคลุมที่ตัวเรานะครับ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไป ช่วงนี้ให้หลับตานึกแต่ถึงเรื่องดีๆ เรื่องที่เราปรารถนาอยากให้บังเกิดนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราได้ตายจากไปแล้ว แล้วได้กลับมาเกิดใหม่ ให้เราพบแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่ชอบนะครับ พิธีนี้ก็จะนานนิดนึงนะครับ หลังจากเราทำพิธีบังสุกุลเสร็จเราก็มาถวายสังฆทานและกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรพร้อมเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเรานะครับ พร้อมกับรับพร หลังจากเสร็จพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้ว ให้เรามาที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เพื่อขอบารมีให้ท่านคุ้มครองเราจากสิ่งไม่ดี เพราะท่านคือผู้ที่คอยปกป้องสิ่งไม่ดีหรือภูตผีปีศาจไม่ให้มาก้ำกายเรา ตอนนี้ให้เราพยายามอธิษฐาน หลังจากที่เรากราบท้าวเวสสุวรรณโนแล้วนะครับ ให้เรากลับมาวิหารหลวงพ่อพระนอนอีกรอบ พร้อมจุดธูป3ดอกนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาขอบารมีจากหลวงพ่อพระนอนให้ท่านช่วยส่งเสริมเรา เสริมบารมีให้เรา เพราะหลวงพ่อพระนอนนั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องความสำเร็จของานได้งาน ค้าขายเมตตาจะสำเร็จ ให้เราอธิษฐานขอแต่สิ่งดีๆ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะผมโตมาจากสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่รู้จะหาที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจยังไงก็ลองดูนะครับ สำหรับเป็นแนวทางให้เรามีชีวิตสู้ต่อ สำหรับผมนะ เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็คิดเสมอว่าเราทำดีต้องได้ดีนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากไปนะครับ ก็แนะนำให้ตั้ง GPS ไปที่วัดใหม่วงเดือน ตำบลหาดท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ชีวิตไม่สิ้น ก็สู้กันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ